สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเพื่อที่จะให้ผู้ที่ใช้ไฟนะครับประเภท 1115 นะครับ เช็คว่าท่านได้ใช้ไฟฟรีหรือไม่นะครับก็คือให้ท่านไปดูที่บิลค่าไฟของท่านนะครับ ตรงประเภทนะครับ ตรง type นะครับตรงนี้ นะครับถ้าของใครนะครับ3ตัวแรกนะครับเลข3ตัวแรกนะครับมันขึ้นต้นด้วย111นะครับนี่ขึ้นต้นด้วย111นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ111แล้วก็5นะครับ แบบนี้นะครับแสดงว่าท่านจะได้ใช้ไฟฟรีนะครับเป็นเวลา3เดือนนะครับก็คือตั้งแต่เดือนมีนาถึงพฤษภาคม 2563 นะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่ออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการเช็คว่า คนที่ใช้ไฟประเภท1115นั้นนะครับ จะได้ใช้ฟรีจริงหรือเปล่านะครับซึ่งผมก็ได้แปะลิงก์นะครับมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับท่านก็ไปคลิกที่ลิงก์นะครับไปคลิกตรง ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับตรงที่มัน ตรงแสดงเพิ่มเติมนะครับมันจะเชื่อมโยงไปที่ระบบประมาณการค่าไฟฟ้านะครับให้กับเรานะครับอันนี้ผมมาแนะนำเฉพาะ ผู้ที่ใช้ไฟประเภท1115นะครับ ซึ่งประเภทอื่นๆอย่างเช่น1125อะไรเนี่ยทางการไฟฟ้ายังไม่ได้ปรับปรุงระบบนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลัง ปรับคิดคำนวณค่าไฟฟ้าให้ทุกท่านนะครับใหม่นะครับน่าจะเสร็จสิ้นภายในวันที่15พฤษภาคมนี้นะครับแต่ในคลิปนี้จะมาแนะนำเฉพาะผู้ที่ใช้ไฟประเภท1115นะครับให้ท่านมาตรงประเภทไฟฟ้านะครับให้ท่านเลือกเป็น 1.1 นะครับเป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับแล้วก็ ในบรรทัดที่2นะครับประเภทผู้ใช้ไฟฟ้านะครับให้ท่านเลือกเป็น 1.1.1 นะครับตรงด้านหลังนี้เป็นของมาตรการเก่านะครับ ซึ่งมาตรการตัวใหม่นี้ไม่ได้จำกัดหน่วยแล้วนะครับท่านจะใช้กี่หน่วยก็สามารถใช้ไฟฟรีได้นะครับขอให้เป็นประเภท1115นะครับท่านจะได้ใช้ไฟฟรี3เดือนเลยนะครับทีนี้มาดูตรงเดือนนะครับเดือนที่ใช้ไฟฟรีก็จะมี3เดือนก็คือมีนาเมษาและพฤษภานะครับให้ท่านเลือกตรงมีนาก็ได้นะครับเลือกมาสักเดือนหนึ่ง นะครับตรงมีนาพศก็2563นะครับตรงนี้ ไปดูค่าไฟตรงเดือนมีนาของท่านนะครับใช้ไปเท่าไหร่สมมุติว่าใช้ไป300แล้วกันนะครับซึ่งมันเกิน 150เนี่ยใช้ไป300เลยนะครับ ทำการคำนวณครับปุ๊บมาดูแล้วครับเลื่อนมาดูด้านล่างครับรวมเงินค่าไฟที่ชำระ0บาทนะครับเห็นไหมครับ อันนี้มาตรการใหม่นะครับมันจะไม่จำกัดแล้วนะครับว่าท่านจะใช้ ไม่ถึง150หน่วยหรือว่าเกิน150หน่วยอะไรเงี้ยมันไม่เกี่ยวแล้วนะครับขอให้ท่านดูที่ประเภทถ้าเป็นขึ้นต้นด้วย111นะครับ1 3ตัวนะครับแสดงว่าท่านได้ใช้ไฟฟรีเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ3เดือนนี้นะครับมีนาเมษาและพฤษภานะครับถ้าเป็นเดือน เมษา300หน่วยเหมือนกันปุ๊บ0ครับ เดือน พฤษภาคม สัก400ไปเลย ปุ๊บ0เหมือนกันเห็นไหมครับท่านจะใช้ไฟ กี่หน่วยก็0บาทนะครับสำหรับผู้ที่จ่ายไฟไปแล้วสำหรับผู้ที่จ่ายค่าไฟไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะจ่ายของเดือนมีนาหรือเดือนเมษานะครับ ท่านก็จะได้รับ การคืนในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับมิถุนากรกฎานะครับก็คือในช่วงเดือนมิถุนาก็จะเป็นการใช้ไฟปกติแล้วนะครับจะไม่มีการลดให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านใช้ไฟหมดเท่าไหร่ก็จะมีการคำนวณออกมานะครับแล้วก็เอา เงินที่ท่านจ่ายไปแล้วนะครับไปหักลบกลบหนี้นะครับ เหลือเท่าไหร่ก็ค่อยว่ากันนะครับ ประมาณนี้เป็นต้นนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับก็เป็นวิธีการเช็ค นะครับเฉพาะผู้ที่ใช้ไฟประเภท1115นะครับก็จะแสดงให้เห็นว่าท่านได้ใช้ไฟฟรีอย่างแน่นอนนะครับในช่วงเวลา3เดือนนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามร้านสาระ DeeDee ของเราด้วยนะครับและอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ